đái bông nấy, đáiเลย, bỏ đáiเลย nha. Ừ, anh đưa cả vỏ lên, ờ, bay, Đi ประมือเลยค่ะต้องต่อให้เสร็จต้องต่อัต้องมันต้องเป่าให้ครบออต้องเป่าให้ครบต้องเป่าให้ครบ่ค่ไต้องอ สที elson, okay. ่ทำเป็นใจส่งมนให้เปล่าเนี่ยนะโอเคมองคจตขอค่ะขยับ